นี้นะครับ วัดอย่างที่สิบ ใจดับไม่ละหายอยากสถิตแน่ในร่างกายที่มลายความดีอยู่ผู้โลกตลอดไปนะครับผู้โลกตลอดไปนั้นคือความดีที่เรา
นี่คือ อันนี้คือโรงทานนะครับ ทอดกฐินวัดแจ้งนะครับหน้าตอนอำเภอเกาะสมุยนะครับ
เลยนะจ๊ะหยิบเลยจ้ะ
อันนี้เป็นหอยทอดนะครับ มาลงทาน ทอดกฐินวัดแจ้งนะครับ โอ้คนเยอะเลยนะครับ <laughs> ดูครับรอคิวเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นหมี่ผัดเกาะสมุยนะครับอันนี้เจชิ่งนะครับทุกงานเลยนะครับทอดกฐินทอดผ้าป่า ไปทั่วเลยนะครับ อันนี้ลูกชิ้นทอดนะครับโอ้โหรอคิวกันเป็นแถวเลยนะยาวเหยียดเลยนะครับ โอ้ โหนี่รอคิวลูกชิ้นทอดนะครับ น้ำต่างๆมีทั้งน้ำส้มน้ำแดงโค้กนะครับ มารับได้นะครับอ่าอันนี้คนคนใจบุญที่มาทำโรงทานนะครับ อันนี้เป็นก๋วยจั๊บยวนนะครับ เป็นอาหาร อาหารเวียดนามใช่ไหม อาหารเวียดนามนี่โอ้ยมาหลากหลายอาหารแทบทุกชนิดเลยนะครับที่ โอ้รอคิวกันเป็นแถวเลยนะครับ ก๋วยจั๊บยวนนี่ อาหารเวียดนามนะครับอันนี้ทอดมันของสวนสมุยนะครับ ทอดมันนี่อร่อยมากนะครับ คนทอดเยอะแยะเลยโอ้ อันนี้หมูสะเต๊ะนะครับโอ้ ปิ้งไม่ทันแล้วนะครับ คิวยาวเลย โอเคอันนี้อันนี้ก็อีกเตาหนึ่งนะครับ ปิ้งกันโอ้ อันนี้รอคิวนะครับ กล้วยทอดนี้เจ้าดังนะครับ กล้วยทอดมันทอดนะ ครับผม อืม เจ้าดังเลยนะครับที่เกาะสมุยเนี่ยไปทุกงานเหมือนกันนะครับมีงานกฐินพระป่าที่ไหนก็กล้วยทอดเจ้านี้มานะครับ อันนี้ทั้งลาบทั้งทั้งลาบทั้งไก่ทอดจากบ้านส้มตำนะครับโอ้โห ขนาดยังไม่เสร็จนี่โอ้โหรอคิวยาวเลยนะครับ อันนี้ไอติมเจ้าเก่านะครับที่ตลาดประชารัฐแล้วก็ตลาดโต้รุ่งนะครับ มาทุกงานเหมือนกันนะครับอันนี้ งานบุญที่ไหนก็มาลงทานนะครับ รอคิวแล้วเหมือนกันนะครับอันนี้จาก ตลาดหน้าทอนนะครับ เจ้าเก่าเลยครับ โหคนเยอะจริงๆนะครับ นั่งกันเต็มทุกพื้นที่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นทอดเหมือนกันนะครับ โอ้ น้ำจิ้มท่าอร่อยมากนะครับ นี่นะครับ ใจบุญมาออกโรงทานนะครับคนใจบุญทุกๆคนนะครับ อันนี้มีหลายอย่างนะครับ มีใกล้ๆพวกแซนด์วิชอะไรด้วยแล้วก็ เนี่ยเป็นของพี่ยานะครับพี่ยาซึ่งเป็นภรรยาพี่เดช อ่าเป็นอดีตข้าราชการเก่านะครับตอนนี้ปกเกษียณอันนี้พี่ครูนะครับ มาวันนี้มีของนี่มีชาเย็นเย็นๆอร่อยมากนะครับ
เอาน้ำไปด้วยเอาน้ำเปล่านะ